สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับครูปาล์มสอนสังคมอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในสาระเศรษฐศาสตร์ สาระเศรษฐศาสตร์ในวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยนะคะ ไปกันเลย เนื้อหาที่เราจะเรียนวันนี้นะคะ จะเป็นในเรื่องของปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมการบริโภคค่ะ แต่ก่อนที่เราจะมาเรียนเนื้อหากันเนี่ย เรามาเล่นเกมเพื่อสร้างความสนุก สร้างความน่าสนใจให้กับเนื้อหากันดีกว่า ดาวินชีเกมถอดรหัสภาพนะคะ กติกาวันนี้เราจะกำหนดรูปภาพมาให้นักเรียนทายเป็นคำที่เกี่ยวข้องกับบทเรียนในวันนี้นั่นเองก็คือในเรื่องของปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมการบริโภคหรือการซื้อสินค้านั่นเองนะคะ กติกาก็จะมีดังนี้นะคะ ครูจะให้คำมา ว่ากี่พยางค์นะคะ และให้นักเรียนเนี่ย ถ่ายเอาภาพมาประติดประต่อนะคะ กันแล้วก็ให้ทายว่าเป็นคำที่เกี่ยวข้องกับบทเรียนว่ายังไงบ้างนะคะ และจะให้เวลา สิบ วินาทีนะคะ ในการทายภาพนะคะ ในการทายคำในแต่ละหนึ่งหัวข้อนั่นเองนะคะ พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง สิบ วินาทีค่ะคำนี้หนึ่งพยางค์ค่ะ รูปแรกมือ รูปสองเป็นรูปม้า แต่กากบาทนะ รูปที่สามเป็นรูปโซ่ แต่กาถูก และรูปสุดท้ายเป็นรูปโทรศัพท์มือถือหมดเวลาแล้วค่ะ คำนี้นักเรียนทายว่าอะไรเอ่ย ใครทายถูกบ้างนะ ใครทายถูกบ้างนะ คำนี้เฉลยก็คือ ซื้อนั่นเองนะคะ คำนี้ มีมือเนี่ย มออือมือที่หนึ่งพยางค์นะคะ มออือมือ มือไม่เอาม้า ไม่เอามอม้า แต่เอาซอโซ่เป็นซออือซือ ซออือซือไม้โท ซื้อ คำนี้เฉลยก็คือ ซื้อนั่นเองค่ะ อันนี้คือข้อที่หนึ่งนะ เป็นไงบ้าง ทายถูกกันใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นข้อที่สอง พร้อมหรือเปล่า พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย ข้อที่สอง สองพยางค์ค่ะ สิบวินาทีเริ่มจับเวลาแล้ว อันแรกเป็นรูปขนมปังแต่มีอะไรหน้าสีเขียวๆ ต่อมา อุ้ยคนนี้ปวดตรงไหนนะ ชี้ไปที่มีลูกศร อ่า หมดเวลาแล้วค่ะ และสุดท้ายน้องของคุณพ่อ น้องของคุณพ่อเราเรียกว่าคุณ อ่ะ ข้อนี้ใครตอบถูกบ้างเอ่ย ข้อนี้เฉลยก็คือ ราคา นั่นเองนะคะ อ่ะ เฉลยราคาว่ายังไงนะคะ มีสองพยางค์ อันแรกนะคะ ขนมปังขึ้นสีเขียวก็คือขึ้น รา รานะคะ แล้วก็มีคนนี้ขอปวดที่บริเวณคอ ลูกศรชี้อยู่ที่คอ คอ น้องของพ่อคืออา คอ อา คา สองพยางค์ก็เฉลยเป็นราคานั่นเอง เก่งมากเลย หลายคนตอบถูกด้วย เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวข้อต่อไป ข้อสุดท้ายแล้ว เล็งให้ดีๆนะ ใครยังตอบไม่ได้ ดูให้ดีๆนะคะ อ่ะคำสุดท้ายเริ่มจับเวลาค่ะ คำนี้สามพยางค์ค่ะ รูปแรกเป็นรูปของสัตว์อะไร เราเรียกว่าอะไร เราเรียกว่าอะไร รูปที่สองเราเล่นน้ำที่ไหน รูปที่สามเป็นทุ่ง ทุ่งอะไร อ่า ข้อนี้หมดเวลาแล้วนะ ทายถูกกันหรือเปล่า ใครถูกกันหรือเปล่า ข้อนี้เฉลยก็คือ โคสนานั่นเอง เก่งมาก เก่งมากเลย ตบมือ ตบมือ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ที่เฉลยว่าเป็นสามพยางค์คำว่าโฆษณาตัวแรกนะคะ เป็นวัว วัวอันนี้เป็นลายขาวลายจุดขาวดำขาวดำ อันนี้เราเรียกว่าโคนะ โค แล้วก็คนเล่นน้ำที่สระว่ายน้ำโคสะ เห็นไหม โคสะ แล้วก็รูปของทุ่งนาโคสะนา อันนี้อาจจะไม่ได้เขียนตรงตัวนะคะ แต่เสียงเนี่ยก็จะเหมือนกันนะคะ ลักษณะการเขียนก็จะเป็นโฆษณาตามภาพนั่นเอง อันนี้สามข้อแล้ว ทั้งหมดสามข้อนี้มีใครถูกทั้งสามข้อบ้าง เก่งมากเลยนะคะ ใครที่ไม่ถูกทั้งสามข้อไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวคาบหน้าค่อยเอาใหม่นะคะ เดี๋ยวเมื่อเราเล่นเกมครบสามข้อแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อหากันแล้วนะ พร้อมแล้วยัง เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันเลยค่ะ อ่า เมื่อกี้เล่นเกมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาสู่เนื้อหากันดีกว่าค่ะ พฤติกรรมการบริโภคและปัจจัยอะไรบ้างที่ส่งผลต่อการบริโภคหรือการซื้อสินค้านั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะมาดูในเรื่องของปัจจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ เราจะมาดูกันในเรื่องของความหมาย ความหมายลำดับแรกที่คุณครูจะสอนก็คือในเรื่องของพฤติกรรมนะคะ พฤติกรรมหมายถึงอะไร พฤติกรรมคือการที่เราแสดงออกปฏิกิริยาที่เราแสดงออกไปนะคะ เมื่อเกิดขึ้น เมื่อมีสิ่งเร้า มีอะไรเข้ามาหาเรา ทั้งร่างกายของเราทั้งภายนอกและภายในก็จะแสดงออกมานะคะ การแสดงออกในบางครั้งอาจจะรวมไปถึงในด้านจิตใจด้วยนั่นเองนะคะ คำต่อไปนะคะ จะเป็นในเรื่องของพฤติกรรมของผู้บริโภคนั่นเอง หมายถึงอะไร พฤติกรรมของผู้บริโภคนะคะ หมายถึงการกระทำต่างๆของบุคคลที่จะแสดงออกมานะคะ ในการซื้อสินค้าและบริการที่จะสามารถตอบสนองความต้องการของเราได้ รวมถึงเราต้องมีความพึงพอใจด้วยนะคะ ภายใต้กระบวนการที่เราจะตัดสินใจก่อนที่เราจะมาซื้อสินค้าหรือบริการชนิดใดชนิดหนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ คำต่อมานะคะ ก็คือการตัดสินใจ การตัดสินใจคือกระบวนการในการเลือกทางใดทางหนึ่ง เพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้สิ่งที่เราต้องการนะคะ ก็คือการซื้อสินค้าและบริการนั่นเอง ในฐานะที่เราเป็นผู้บริโภคนั่นเองนะคะ เราทราบนะคะ ในเรื่องของความหมายของพฤติกรรม พฤติกรรมผู้บริโภค รวมถึงการตัดสินใจแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของเรื่องต่อไปนะคะ จะเป็นปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของการบริโภคนะคะ คนเราเนี่ยจะซื้อสินค้าเนี่ย เราต้องคิดก่อนไหมอะ ถ้าเราไม่คิด แล้วเราหยิบเลยหรือเปล่า หรือเราต้องมีความชอบก่อน หรือยังไงดีนะ เดี๋ยวเราไปดูปัจจัยที่เกี่ยวข้องต่อการตัดสินใจในการซื้อกันดีกว่าค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือราคาของสินค้าและบริการ หากสินค้าและบริการที่เราจะต้องการซื้อเป็นราคาปกติ ถ้าเกิดเป็นของที่จำเป็น เราก็มักจะซื้อสินค้านั้นโดยปกติอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้ามีสินค้าและบริการชนิดใดชนิดหนึ่งนะคะ ได้มีในเรื่องของการลดราคาซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ Flash Sale นะคะ มีของแถมนะคะ รวมถึงว่าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งฟรีใช่ไหมคะ สำหรับคนที่ช็อปออนไลน์ ช้อปปิ้งออนไลน์กันบ่อยใช่ไหม ทุกวันนี้การช้อปปิ้งออนไลน์ก็ทำให้เราสะดวกเยอะนะคะ ถ้าเกิดว่าการตัดสินใจซื้อพวกนี้ในเรื่องของราคาสินค้าและบริการเนี่ยมันถูกลงนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะซื้อสินค้าและบริการเนี่ยได้มากขึ้นนั่นเอง แต่หากสินค้าและบริการมีราคาที่สูง สูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ การตัดสินใจซื้อของเราอาจจะลดนะคะ ในเรื่องของจำนวน หรือว่าถ้าเกิดว่าไม่จำเป็นเราอาจจะไม่ซื้อสินค้าชนิดนั้นเลยก็ได้นั่นเองนะคะ ข้อต่อไปนะคะก็คือรายได้ของผู้บริโภคนะคะ หากเราเป็นผู้ที่ซื้อ เรามีเงินเดือนน้อย เราได้เงินมาน้อยจากการทำงานอ่ะ เราก็จะซื้อของแค่เฉพาะของที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ ของฟุ่มเฟือยเราก็จะลดนะคะ ไม่ได้ซื้อเยอะนะคะ แต่หากว่าเราเป็นผู้ที่มีเงินเดือนสูงนะคะ ในการทำงานเนี่ย โอกาสที่เราจะซื้อของที่มีราคาสูง หรือเราต้องดูคุณภาพนะคะ ถ้าเกิดของราคาสูงแต่คุณภาพดี เราอาจจะตัดสินใจซื้อของชนิดนั้นก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็คือรสนิยมและค่านิยมในการบริโภคนะคะ คนเรามีความชอบที่ไม่เหมือนกัน อาทิเช่น ครูเป็นคนไม่ทานของที่มีกลิ่นเหม็นหรือว่าเป็นปลาร้าเลยใช่ไหมคะ โอกาสที่ครูจะซื้อนะคะ ของที่เป็นในเรื่องของตำปูปลาร้าอะไรอย่างเงี้ย ครูก็อาจจะไม่ซื้อ แต่ถ้าหากว่าครูเนี่ยเป็นคนที่ชอบทานเผ็ดทานเปรี้ยว ทานโดยเฉพาะผลไม้ตามฤดูกาลในตอนนี้ทุเรียนใช่ไหมคะ ถ้าครูชอบทานทุเรียนโอกาสที่ครูอยากที่จะซื้อ ทุเรียนเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นนะคะ และบางอย่างนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของสีก็ได้ เราเป็นคนชอบสีชมพูมากๆเลย เรามีของอะไรก็มักจะเป็นสีชมพูอ่ะ เมื่อเราเห็นของอาทิเช่นเราอยากได้เสื้ออย่างเงี้ยค่ะ เราอยากที่จะซื้อเสื้อสักหนึ่งตัว เราเห็นเสื้อสีชมพูและเห็นแล้ว เราชอบแล้ว แต่เราเป็นคนไม่ชอบสีเขียว โอกาสที่เราจะเลือกซื้อสีเขียวมันก็น้อยลงใช่ไหมคะ หรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของความชอบเป็นทีมฟุตบอลเป็นกีฬาที่เราชอบ ถ้าเป็นของที่เกี่ยวข้องกับทีมฟุตบอลหรือกีฬาที่เราชอบ เราอาจจะมีโอกาสในการตัดสินใจซื้อมากยิ่งขึ้น หรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของความชอบที่เกี่ยวกับเกม อ่ะ เด็กๆชอบเล่นเกมกันใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดว่าของในเกมอ่ะมันเป็นสิ่งที่เราอยากได้ แล้วเรามีเงินที่จะซื้อใช่ไหม เราก็ชอบไง เราก็เลยอยากที่จะลงทุนในด้านนี้ก็เป็นได้นะคะ อันนี้ก็คือรสนิยมในเรื่องของค่านิยมในการบริโภคนั่นเอง ก็คือความชอบนั่นเองนะคะ ปัจจัยต่อไปนะคะก็คือการโฆษณานะคะ ทุกวันนี้เราเล่นโซเชียลมีเดียกันเยอะมากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือของเรามีแอปพลิเคชันไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook Instagram YouTube เนี่ยค่ะ ของพวกนี้ก็จะมีการโฆษณาแฝงมาด้วยบางครั้งในการดูคลิปวิดีโอต่างๆเนี่ยหรือว่าแม้แต่กระทั่งเราดู YouTube ใช่ไหมคะ ก็จะมีโฆษณามาให้เราเห็นในในอดีตหรือในสมัยก่อน การโฆษณาอาจจะมาในรูปแบบของหนังสือพิมพ์นะคะ ในช่วงยุคแรกๆ เป็นการโฆษณามาจากหนังสือพิมพ์นะคะ ต่อมาอาจจะเป็นทีวีนะคะ ก่อนที่จะมาเข้าในยุคของโทรศัพท์มือถือนะคะ การโฆษณาเมื่อนะคะ เราชอบช่องใดช่องหนึ่ง เราชอบดาราคนใดคนหนึ่ง หรือว่าอินฟลูเอนเซอร์คนใดคนหนึ่งนะคะ เมื่อเขาทำคลิปวิดีโอเขาทำหนังออกมา เราก็มักจะอยากได้สิ่งของที่เขาใช้ ใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือการโฆษณานั่นเองค่ะ ก็จะมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้อของเราค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ ในปัจจุบันนี้เป็นการรีวิวของต่างๆนานา เมื่อรีวิวดีเราก็อยากที่จะซื้ออีกด้วยเนาะ ปัจจัยสุดท้ายนะคะ ที่ครูจะมานำเสนอในวันนี้นะคะ ก็คือฤดูกาลนะคะ ฤดูกาลก็มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้อของเราเช่นเดียวกันนะ ในช่วงของฤดูที่เป็นหน้าร้อน ถ้าเป็นหน้าร้อนอากาศมันเป็นยังไง มันร้อนอ่ะ เราจะซื้อเสื้อแขนยาว จะซื้อผ้าคลุมที่มันหนาๆไหมคะ ก็ไม่ สิ่งที่เรามักจะซื้ออาจจะเป็นอาหารก็ได้อาหารที่เป็นลักษณะของเย็นกินแล้วสดชื่น อ่าน้ำหวานๆ น้ำเย็นๆ ใช่ไหมคะ ไอศกรีมนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือเสื้อผ้านะคะ ที่จะสามารถทำให้เราผ่อนคลายความร้อนไปได้นะคะ ของพวกนี้ในช่วงของฤดูร้อนนะคะ ก็จะขายดีแอร์นะคะ พัดลมนะคะ รวมถึงเสื้อผ้าที่มีลักษณะบางๆหน่อยหนึ่งนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งในช่วงของหน้าฝนหน้าฝนเนี่ยเราก็มักจะมีการซื้อร่มนะคะ อุปกรณ์กันฝนหรือว่าเสื้อกันฝนนั่นเองนะคะ เพิ่มมากขึ้น หรือแม้แต่กระทั่งฤดูหนาว ฤดูหนาวเนี่ยเป็นฤดูที่ถ้าเราใส่เสื้อบางๆได้ไหมเด็กๆ ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฤดูหนาวเราก็จะมีการซื้อในเรื่องของถุงเท้าอ่ะเสื้อที่มีลักษณะที่มันหนาขึ้นกว่าปกตินิดนึง เสื้อแขนยาว หมวก หรือแม้แต่กระทั่งผ้าพันคอนะคะ ก็จะสามารถขายได้ในช่วงของแต่ละฤดูกาลก็จะไม่เหมือนกันอีกนะคะ เนี่ยก็จะเป็น อืม เขาเรียกว่าปัจจัยนะคะ อีกหนึ่งปัจจัยที่ส่งผลต่อการซื้อในฐานะที่เราเป็นผู้บริโภคนั่นเองค่ะ เอาละค่ะเด็กๆนะคะ เราก็ได้เรียนในเรื่องของปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมการบริโภคกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทั้งหมดมีกี่ปัจจัยคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะ ทั้งหมดมีทั้งหมด ห้า ปัจจัยนะคะ ปัจจัยที่หนึ่งก็คือราคาของสินค้าและบริการนะคะ ก็จะมีผลต่อการตัดสินใจซื้อของเรา ปัจจัยที่สองนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของรายได้ของผู้ซื้อหรือผู้บริโภคนั่นเอง ปัจจัยที่สามคือรสนิยมหรือค่านิยมรวมถึงความชอบนะคะ คนเราชอบไม่เหมือนกัน เราก็ซื้อของไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ข้อที่สี่นะคะ จะเป็นเรื่องของการโฆษณา การโฆษณาทุกวันนี้มีแฝงมาในโทรศัพท์มือถือเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็จะส่งผลให้เด็กๆเนี่ยตัดสินใจซื้อได้ด้วยนะคะ รวมถึงข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ห้านะคะ ก็คือฤดูกาล ฤดูกาลเนี่ยก็คือเป็นความจำเป็นนั่นเองถ้าพูดง่ายๆนะคะ เป็นความจำเป็นหนึ่งที่เราต้องซื้อสินค้าที่เหมาะสมกับฤดูกาลนั้นๆนะคะ อันนี้ก็เป็นปัจจัยย่อยๆนะคะ อาจจะมีปัจจัยอื่นๆอีก นอกเหนือจากห้าปัจจัยที่คุณครูได้สอนไปนะคะ นี้ก็จะเป็นปัจจัยทั้งหมดนะคะ แล้วก็บทเรียนทั้งหมดที่เราจะได้เรียนกันในวันนี้นะคะ ในเรื่องของปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการบริโภคนะคะ หรือการซื้อนั่นเองถ้าพูดง่ายๆเนาะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เรียนสังคมไม่น่าเบื่ออย่างที่คิดใช่ไหม เดี๋ยวบทเรียนต่อไปจะเป็นบทเรียนอะไร เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามชมกันนะคะ วันนี้คุณครูปาล์มสอนสังคมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะ หวังว่าเด็กๆจะได้รับความรู้จากคลิปวิดีโอนี้เยอะๆนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณและบ๊ายบายค่ะ ค่อยเจอกันใหม่นะ